ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tamm Jai Channel ทำอย่างตามใจอยู่กันนั่นเองนะจ๊ะวันนี้นะคะหันข้างนี้เพราะว่ามีดอกไม้นี่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นคลิปของน้องตือรึง Cherry Blossom นะคะ Laneige นั่นเองออกใหม่จาก Laneige นะคะ ก็มารีวิวให้ดูกันนะคะ ตัวใหม่ว่ามันมีอะไรแล้วเป็นยังไงบ้าง รูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงกลิ่นจะหอมไหมนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ แล้วก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe ให้หน่อยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้เรามากๆๆๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่ามันจะได้เตือนเวลาที่มีคลิปออกใหม่เดี๋ยวทุกคนวันนี้ก็ไปดูกันได้เลยค่ะมาก่อนอื่นนั้นนะจะรีวิวอะไรก่อนดีทุกคนมี2อย่างอย่างแรกก่อนแล้วกันนะคะ น้องสีชมพูคนนี้เป็น มาสนะคะ เป็น sleeping mask ที่ออกใหม่ของ Laneige นั่นเองนะคะ มาแกะให้ดูกล่องก่อนแล้วกันนะกล่อง มันจะมองไม่เห็นหรือเปล่า นี่นะคะ กล่องน่ารักมากทุกคน นี่นะคะ มาแกะกัน ก็แกะออกมานะคะ น้องก็เป็นแบบนี้กระปุกสีชมพูขุ่นๆนะทุกคน นี่นะคะ กระปุกเขาก็เท่ากันกับทุกไซส์แล้วเดี๋ยวเทียบให้ดูอันนี้ไปก่อน สีมันจะขุ่นๆนะคะ แล้วก็น้องอันเนี้ยน่าแปลกมากที่ เครื่องบินบินผ่านทุกคนรอแป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่เป็นรุ่น Lip Sleeping Mask เดี๋ยวอ่านชื่อเต็มๆก่อน อ่านชื่อเต็มๆให้ถูกก่อน Lip Sleeping Mask EX Cherry Blossom นะคะ ชื่อเต็มๆ โอเคนะ มาดูข้างใน เอาก่อนอื่นนะคะกระปุกอันเนี้ยเขามาแบบไม่กระตึกกระตักแล้วนะทุกคน ปกติแล้วเนี่ย Laneige ที่แท้จริงนะคะ มันจะต้องมาแบบกระตึกกระตักทุกคน เขาจะปิดมาแบบไม่สนิท มันจะต้องแบบ อย่างเงี้ย เข้าใจไหมแต่ว่าอันเนี้ยรุ่นเนี้ยปิดสนิทแล้วนะทุกคนนะ ฝานะคะ ฝาที่รองฝา ก็อันนี้นะคะ เป็นสีชมพูคล้ายๆกับข้างนอกเลยนะ ก็เป็นสีประมาณนี้นะคะ กลิ่นก็หอม หอมแบบ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ Laneige จะเกลียดใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน กลิ่นมันแบบ ทุกคนผู้หญิงทุกคนเคยใช้ ผ้าอนามัย Laurier หรือเปล่าหรือโซฟีเดี๋ยวก่อน ยี่ห้ออะไรที่มันเป็นกลิ่นซากุระอะ แต่ว่านัทมีเดี๋ยวไปเอาให้ดูแป๊บหนึ่งขอไปหยิบแป๊บหนึ่ง มาแล้วทุกคน <laughs> ต้องออกไปหยิบอะไรตลอดเวลานะคะ กลิ่นมันแบบ first impression คือนี้เลย นี้เลย ยูจะปฏิเสธไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเราต้องหันทางนี้ เพราะว่าเรามีดอกอยู่ทางนี้ วันนี้แปลกๆนิดนึงนะ เพราะจะหันทางนี้ อ่ะ นี่นะคะ 1 sleeping mask 1นะ 2 ผ้าอนามัย <laughs> มันเหมือนกันทุกคน exactly same นะคะ แต่ว่าเนี่ย อันนี้นะทุกคน เนี่ย อันเนี้ย ที่มันเป็นรูปซากุระ ประมาณนี้นะคะ ลอรีเอะลอรีเอะ นะ เนี่ยผ้าอนามัยนี้นะ ทุกคนถ้าอยากรู้ว่ากลิ่นซากุระอันเนี้ยกลิ่นแบบไหนนะคะ ผ้าอนามัยที่คุณมีกลิ่นเหมือนกันเลย ทุกคนไม่โกหก เนี่ยเรื่องจริง exactly โอเคนะ เฮ้ย นี่คือแบบ first impression ของแท้นะพอนะเพิ่งแกะจริงๆนะ แล้วก็มาแกะให้มาปาดให้ดูกันนะ โอ้ยยังไม่อยากปาดเลย ปาดริมๆนะคะ นี่นะ มาปาดกัน สีไม่ค่อยเห็นนะทุกคน มันก็จะอ่อนๆแบบนี้เนาะ มันเนื้อมันก็ แบบหนึบๆนิดนึง เหมือนทุกรุ่นนะทุกคน เหมือนทุกรุ่นนะคะ ประมาณนี้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย มีความแบบเงาหน่อยๆ มันก็จะเป็นแบบ แต่กลิ่นเนี่ยมันเหมือนมากทุกคน มันเหมือนจริงๆ นี่นะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเทียบกับสีอื่นๆที่นัทมีเทียบกับปุกก่อน เดี๋ยว อ้าว ลืมบอกนะคะ ขั้นนิดนึง ซึ่งมีคนถามเลยว่าในกล่องของ Sleeping Mask เนี่ย มีคู่มือให้ไหมนะคะ ซึ่งอันเก่าๆเนี่ยนะจำไม่ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยอันใหม่ก็คือมีน้องคู่มืออันนี้นะคะ ก็คือมีคู่มือนี้ อยู่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแกะให้ดู เลย คู่มือประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับน้อง ที่ตัก แบบใหม่นะทุกคน แบบเก่าเนี่ย อยากให้ดูซองแบบเก่าเขาจะเป็นแบบเหมือนซองจดหมายปิดข้างล่างข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นซองแบบเปิดนะคะจึ๊ก เปิดอย่างนี้แล้วมันก็เอาออกมาได้แบบนี้นะคะ ซองไปแบบนี้ ที่ตักอันใหม่นะคะที่ตักอันใหม่เป็นแบบนี้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ตรงก้านตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ซิลิโคนนิ่มๆเทียบกับอันเก่าทุกคนอันเก่ามันก็จะเป็นแบบนี้ ไอตัวที่ทาเนี่ยเหมือนเดิมนะคะมาเทียบกันต่อ โอเคนะ แล้วก็ เปรียบกับกระปุกอันเก่านะคะซึ่งกระปุกอันเก่าเนี่ย เนื่องจากมีหลายสีก็จะเปรียบกับ สีชมพูใกล้ๆกันแล้วกันนะแล้วก็ เปรียบกับสามัญประจำบ้านที่ทุกคนมีนะคะ ก่อนอื่นนั้น สี เบอร์รี่นะคะ ที่หลายคนก็น่าจะมีกันแล้วนะคะ อันนี้ซากุระ ไม่ใช่สิ Cherry Blossom นะคะ <laughs> เราก็ชอบเรียกซากุระตลอดเลย นี่นะคะ กระปุกเท่ากันแหละ เพราะว่ามันแบบ 20 ml เท่ากันนะคะ ก็ ประมาณนี้กระปุกเหมือนกันเลย แค่มันแค่ต่างกันที่สีและความขุ่นไม่ขุ่นนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะเปิดสีให้ดู แต่จะไม่สวอตให้ดูนะ เพราะว่าเคยสวอตในสีในแบบว่ารีวิวลิปอันนี้แล้วนะคะอ่ะ Cherry Blossom น้องเบอร์รี่ที่เป็น แบบ signature ของเขานะคะ สีต่างกันประมาณนี้ อันนี้มันจะเห็นสีนิดนึงนะนิดหน่อยแต่อันเนี้ยแบบไม่เห็นเลยแบบน้อยมากนะคะ อันนี้มันจะสีมันจะคล้ายๆกับ ตัวลิป Sleeping Mask บ้าที่มันออกก่อนหน้าอันเนี้ยอันหนึ่งที่แบบตลับมันจะโค้งๆหน่อย ลีลีแล้วมันก็จะมีแบบว่า ไอตัว applicator เขาจะกดมาจากตรงท้องอะตรงกลางอะ จำชื่อไม่ได้นะคะอ่ะอันนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเปรียบกับสี เดี๋ยวนะ เกรปฟรุตที่มีขายในไทยก่อนนะอ่ะ สีเกรปฟรุตประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก่อน สีเกรปฟรุตนะคะ ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวหรอกเนาะแต่ว่าเอาให้ดูนะเอาให้ดู เผื่อใครจะแบบ เทียบกันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อันนี้ที่ไม่มีขายในไทยนะคะเป็น Limited Sweet Candy นะเป็นกลิ่นที่เราชอบมาก หอมมากนะคะอ่ะ นี้ก็จะสีชมพูเข้มนิดนึง น้องคนนี้ก็สีอ่อน นะคะ สีที่ใกล้เคียงมีประมาณนี้นะทุกคนโทนชมพูมีแค่นี้ หรือออกมาก็เละเทะโต๊ะที่อยู่ข้างล่างนี่คือแบบไม่มีที่และมดก็ยังเดินผ่านไม่ได้ จริงๆ มันรกมากจนมดก็เดินผ่านไม่ได้ นั่นแหละอะประมาณนี้นะคะแล้วก็ นั่นแหละกลิ่นก็คือแบบ ฉันขอโทษ Laneige แต่เขาบริษัทเดียวกันหรือเปล่า ต้องดูอีกทีไม่แน่ใจอมอ อะนะคะแล้วก็ ต่อนะคะโค้ดก็คืออยู่ตรงนี้นะคะใต้ตูด นี้นะแล้วบนกล่องนะคะก็อยู่ใต้ตูดเหมือนกันนะคะอยู่ข้างหลังเอ้ยอยู่ข้างหน้า EXP นะคะ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ <coughs> ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้บอกไว้ยังว่าเนื้อลิปมันเนี่ยมันก็มีความแบบ ให้ความชุ่มชื้นนะเนื้อมันเหมือนกับทุกรุ่นนะคะ อ่ะมา เครื่องบินบินผ่านพอดีกล้องดับพอดี อ่ะแล้วก็บอกข่าวคราวกันนิดนึงนะคะซึ่งน้องคนนี้ที่นัทเคยรีวิว2คนนี้นะคะที่นัทเคยรีวิวไป ในคลิปLip Sleeping Mask ของ Laneige ทั้งหมดอะนะ อันเนี้ย มันเป็น 8 ml ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขามี 20 ml แล้วทุกคนก็ถ้าใครชอบอันไหนนะคะและอยากเก็บไว้เป็นคอลเลกชันกระปุกใหญ่หรือแบบอยากใช้แบบจุใจนะคะก็ไปจัดกันได้แล้วตอนนี้นะคะไม่ได้ ให้ค่าโฆษณาอะไรมาหรอกแต่ว่าเห็นแล้วก็จะมาบอกนะคะว่ามันมีขาย 20 ml แล้วทุกคนแล้วนัทก็อื้ออึงกับน้อง 20 ml อันนี้มากนะคะเพราะว่านัทชอบน้องคนนี้มากมันหอมมากทุกคนมันหอมแบบ คาราเมลมากแบบ <sighs> ถ้าใครที่ไดเอทอยู่แล้วต้องการแบบว่าดมอะไรหวานๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้ออันนี้มานะคะ จริง นี่เรื่องจริงแบบ จริงโอเคนะน้อง Lip Sleeping Mask หมด จบไปนะคะตัวต่อไปนั้นก็คือน้องคนนี้นะคะ น้อง Hello Blossom นะคะ Hello ก็เป็นLaneige Water Sleeping Mask EX Cherry Blossom นะคะให้ดูกล่องก่อนนะนี่กล่อง เป็นประมาณนี้ ฟังเสียงเขาเคล้าเสียงเครื่องบินไปด้วยนะคะ ข้างบน มาแกะกันนี่ก็คือแบบ แกะลองแบบครั้งแรกของจริงนะทุกคนเพราะว่านัทอะรอจะเปิดให้ทุกคนดูกัน นะคะอ่ะกล่องแล้วก็ของในอุปกรณ์ในกล่องนะคะก็มีแค่นี้แหละ <laughs> มีน้อง คู่มือนะคะเดี๋ยวกางคู่มือให้ดูด้วย จะทำคลิปเดียวนั่นแหละก็จะทำเต็มที่ <laughs> นี่นะคะ คู่มือประมาณนี้นะแล้วก็มีพายตักให้เหมือนทุกครั้งนะคะพายตักก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งปกติแล้วใช้คนเดียวใช้พายตักใหม่ก็ไม่นะคะไม่ แต่ว่าใช้ไอ้ตัวไอ้นี่นะไอ้ตัวแบบที่ทาลิปอะชอบมากนะคะเพราะว่าตอน คือใช้ลิปใช้นิ้วควักอะมันแบบมันไม่สะใจเท่าใช้ไอ้ตัวที่ตักอะมันแบบ มันควักออกมาได้ดีแล้วมันก็แบบปาดพอดีปากมากนะคะก็เลยชอบใช้ นะ นั่นแหละ ว่ากันตามนั้น ส่วนกระปุกนั้นก็ประมาณนี้นะคะแบบฮุลาฮุลาตอนนี้แบบผมนี่คือแบบฮาวายแล้วบินได้แทบจะบินไปแล้วนะคะอ่ะ นี้นะคะก็คือกระปุกกระปุก ทำไมมันดูแบบเหมือนมันจะใหญ่กว่าทุกคนเนาะ อ่ะมาเปิดนะคะ อันนี้จะกลิ่นเหมือนกันไหมก็เปิดมา <laughs> ก็เป็นที่ซีน อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเผื่อใครจะไปซื้อข้างนอกแล้วก็ แบบเป็น reference นะคะว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวก่อน ประมาณนี้อ่ะ ก็ไม่โฟกัส โฟกัสหน่อยลูก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาก็จะล็อกแบบนี้นะคะ เผื่อใครสังเกตเนาะ ก็เอาไว้แบบดูได้นะคะ คลิปอาจจะนานนิดนึงขออภัย <laughs> แกะไม่ออก ในระหว่างที่เราแกะไม่ออก เครื่องบินก็มา2ลำแล้วทุกคน บอกแล้วถ้าเกิดว่าแบบเก็บเครื่องละ50สตางค์นะป่านนี้รวยแค่50สตางค์เท่านั้น ฉันก็มีเงินเป็น10ล้าน แม่งมากันบ่อยทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องหายใจ ในที่สุดก็แกะออกมาได้นะทุกคน มันช่างยากเย็นเหลือเกิน ก็ นี้นะคะ ให้มาเต็มมาก จึง เนื้อ ประมาณนี้ เดี๋ยวเกลี่ย เนื้อเขาก็เกลี่ยง่ายมีความเย็นๆนะคะ มันอาจจะเย็นเพราะอากาศ แต่ว่าแบบ เนี่ยมันมีความเย็นๆละมุนละมุน เหมือนเดิมถ้าใครใช้ Sleeping Mask ของ Laneige อยู่แล้วจะรู้ว่าเนื้อเขาเป็นเจลๆนะคะ แล้วก็ทาไปเนี่ย มันก็จะสบายผิวมากๆ มันไม่ได้ให้ความแบบรู้สึกหนักหรืออะไรเลยนะคะ เนี่ย เรียบลื่นเกลี่ยง่าย มันแบบเป็นเจลแบบ น้ำๆอ่ะ แล้วกลิ่นก็ อ่อนๆ และคิดว่ามันอ่อนๆนะทุกคน เพราะว่ามันอ่อนกว่าน้อง ปาก นะ อ่อนกว่าน้องปากนะคะ มาในเรื่องของคุณสมบัตินะคะ ก็จะอ่านด้วยแล้วกันนะ <laughs> นะ ในเมื่อเราจำไม่ค่อยได้ก็คือคุณสมบัตินะคะ เป็น รุ่นใหม่นะคะ Laneige Water Lip Sleeping Mask รุ่นสูตรใหม่ เป็นปรับปรุงมาจากสูตรเดิมนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยแบบ อิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายมากขึ้น แต่ว่าเขาก็ยังมีน้ำหอมนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่แพ้น้ำหอมอย่างเงี้ยก็ นั่นแหละนะ ตามนั้นอยากจะให้เขามีส่วนตัวนะก็อยากจะให้เขามีสูตรแบบ Sleeping Mask แบบเนี้ย แต่ว่าไม่มีน้ำหอมเลยนะคะสำหรับใครที่แพ้น้ำหอมนะทุกคนมันก็น่าจะดีนะ อ่ะพูดให้จบก่อนนะคะ ประสิทธิภาพ 4 ประการของ Water Sleeping Mask อันนี้นะคะ ก็คือให้ผิวที่ดูสะอาดสดชื่นนะคะ มี Sleep Tox ที่ช่วยทำความสะอาดผิวขณะนอนหลับ เพิ่มความชุ่มชื้นด้วย Moisture Wrap แล้วก็ปลอบประโลมผิวระหว่างที่เรานอนนะคะ เพื่อฟื้นฟูผิวให้มันแบบชุ่มชื้นตอนที่เราหลับอยู่ คือแบบว่าเขาก็ทำงานกัน 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว อย่างนี้ นะ อันที่ 4 ก็คือเป็นกลิ่นหอมนะคะ Special Scent ไม่ใช่ Special Sleep Sense นะคะ ก็คือแบบให้ความรู้สึกว่าผ่อนคลายขณะนอนหลับนะคะ ซึ่งแล้วแต่ชอบส่วนตัวนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่มันมีกลิ่นอ่อนๆนะคะ ก็คือไม่ได้แพ้น้ำหอมนั่นเองนะ ก็เลยชอบนะคะ ซึ่งหลายคนที่ดูนะก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่านะชอบน้อง ลาเวนเดอร์นะคะ เพราะว่ามันหอมดีนะทุกคน มันหอมดีแล้วกระปุกก็ยังเก็บไว้แล้วก็เหลือครีมอยู่นิดหน่อยเพราะว่าเอาไว้ดมกลิ่นแล้วก็ใช้มันก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปที่ รีวิวขนาดด้วยเลยนะคะ ขนาดของกระปุกก็แบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะเพราะเนื้อเจลเนี่ยมันคล้ายกันนะคะ เอาเทียบกับ EX ของอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันแบบมันเป็น EX เหมือนกัน เนี่ยเนื้อเจลเขามันก็จะประมาณ มองไม่เห็น มันก็จะประมาณนี้ นะคะ สีมันก็แบบ อันนี้มันอมฟ้า ไอ้น้องบลอสซัมมันก็อมชมพู แต่ว่าทาไปแล้วเห็นฟ้าชมพูไหม ก็ไม่นะคะ เนี่ยมันคือเนื้อมันเหมือนกันเลยทุกคน เนื้อเดียวกันเนี่ยแหละ แต่ว่าคนละกลิ่นนะคะ ใครชอบกลิ่นไหนก็ตามกันได้ แล้วก็สำหรับ Lip Sleeping Mask ทุกรุ่นนะคะ ก็วิธีใช้ก็คือใช้ตอนนอนนะคะ เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น lip เอ้ย ไม่ใช่ lip Sleeping Mask สำหรับ Sleeping Mask นะคะ ก็คือใช้ตอนนอนนะคะ โบกตอนนอน แนะนำให้ทาแบบหนานิดนึงนะ มันก็จะรู้สึกว่าเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็สองกลิ่นข้างบนนี้คือให้ความหอมมากๆ น้องซากุระนี่คือก็กลิ่นซากุระเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นกลิ่นเดียวกับน้องคนอุ้ย น่ารักอ่ะ พอมาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักทุกคน กลิ่นเขาเหมือนกันนะคะ เนี่ยสองกลิ่นนี้เหมือนกัน แล้วก็ เหมือนกับน้องคนนี้นะคะ เหมือนจริงทุกคน เหมือนจริงสาบาน ใครที่แบบไปดมมาแล้วนะ มีน้องสองกลิ่นนี้แล้ว และใช้อันนี้อยู่นะคะ ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะทุกคนนะอยากรู้มากว่าทุกคนคิดว่ามันเหมือนกันไหมนะคะ รู้สึกว่ามันแบบพอดมปุ๊บแล้วนึกถึงอันนี้เลยทันทีอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ ใครคิดเหมือนกันไหมก็มาบอกกันได้นะคะ ว่ามันเหมือน มันไม่เหมือน แกดมผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บอกกันได้นะคะ อ่ะ นี่แหละนะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เมื่อกี้ที่ทาอันนี้ไว้นะคะ น้องก็ยังชุ่มชื้นอยู่ ถึงแม้ทุกคนจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าน้องก็ยังชุ่มชื้นอยู่เป็น Lip Sleeping Mask เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ทาไว้นะ มันก็ ยังไม่ซึมซะทีเดียว เพราะว่านะทามาเยอะเหมือนกันในบริเวณที่ไม่มาก ไม่ใหญ่ ในบริเวณที่ไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่า รู้สึกสบายผิวดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะอะไร รู้สึกว่ามันแบบว่า ก็เป็นผิวๆสบายๆนะคะ วันนี้ก็หมดแล้วละมั้ง ไม่ตกอะไรแล้วมั้ง <laughs> วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย